สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปบดสุคู่สุคน เอฟ ซี ค่ะมาค่ะมื้อนี้ยายน้อยจะพามาเฮ็ดส้มหมูค่ะ มาคั้นส้มหมูเฮ็ดส้มหมูแซ่บๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหมูที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ จะมีหมูค่ะแล้วก็จะมีหนังหมูค่ะเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมกับยายน้อยเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายมาเด้อค่ะ มาเฮ็ดส้มหมูนำยายน้อย พอทีนี้ยายน้อยก็จะมาใส่ใส่ส่วนผสมที่เราจะไอ้นั่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายน้อยจะใส่กระเทียมไทยเด้อค่ะเด้อกระเทียมไทยกระเทียมจีบน้อยๆเนาะค่ะเนาะ อ่าหมูเนี่ยจะเป็นอ่าเนื้อสะโพกเนาะค่ะเนาะจะเป็นสะโพกหมูยายน้อยซื้อมา ยายน้อยซื้อมาเสร็จแล้วยายน้อยก็มาหั่นอันมามาหั่นเสร็จแล้วก็มาซับเองเนาะค่ะเนาะมาซับเองแล้วหนังนี่ยายน้อยก็ซื้อมาต้มเองค่ะนี่ค่ะจะซื้อมาแบบนี้เลยค่ะซื้อมาต้มแล้วเราก็มาหั่นใส่แต่ว่ายายน้อยก็สิบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ สิบ่ใส่หลายปานใด อ่า ส่วนผสมของเราก็สิมียายน้อยก็จะใส่ชูรสนิดนึงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะเนาะชูรสนี่ใส่แค่นี้พอเนาะค่ะเนาะ ใส่ชูรสนิดนึงเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเป็นเกลือค่ะใส่เกลือค่ะเกลือนี่ยายน้อยจะคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่มันเป็นเกลือถุงที่เราซื้อมาถุงละ อ่าเฮาที่เราซื้อมาเป็นถุงแหละเป็นเกลือสำเร็จรูปแหละแต่ว่ายายน้อยจะเอามาคั่วก่อนจ้ะ เพราะว่าเกลือนี่มันจะเป็นเกลือดิบเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้มันเป็นสูตรโบราณหันยายน้อยจะบ่ได้บ่ได้ ยายน้อยจะบ่ได้สั่งเด้อว่ามันเป็นอ่าจักบ่วงจักซ้อนจักหยังยายน้อยจะกะเนาะค่ะเนาะ สูตรยายน้อยจะสูตรจะเป็นสูตรกะเอานี่ค่ะยายน้อยก็จะใส่ไปประมาณนี้เลย ใส่ไปเสร็จแล้วแล้วทีนี้ก็จะสิคั้นเนาะค่ะเนาะข้าวเรายังบ่ทันได้ใส่เทื่อจ้ะ เดี๋ยวเราคั้นไปสักน้อยสักพักก่อนแล้วเราจะค่อยสิใส่ข้าว ใส่ชูรสใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็สิคั้น คั้นคั้นค่ะคั้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยเฮ็ดจะเป็นสูตรโบราณกระเทียมนี่แล้วแต่ผู้ใดสิใส่กระเทียมน้อยกระเทียมใหญ่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่กระเทียม อ่าถ้าเราใส่กระเทียมใหญ่กระเทียมจีนก็สิถูกได้น้อยนึงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเราใส่กระเทียมไทยปกติยายน้อยก็จะใส่กระเทียมหัวใหญ่แหละจ้ะ ปกติยายน้อยก็จะใส่กระเทียมจีนนั่นแหละ วันนี้มื้อนี้หั่นยายน้อยไปตลาดสดยายน้อยซื้อกระเทียมไทยมายายน้อยก็เลยใส่กระเทียมไทย เราก็จะคั้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะคั้น คั้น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 อย่างนี้แหละ คั้นจนว่าเราแน่ใจว่ามันโอเคแล้วเราก็คั้นไปแล้วเราก็ต้องซีมพร้อมเนาะค่ะเนาะ เราซีมเราแตะเบิ่ง เราแตะเบิ่งว่าความเค็มความนัวเพิ่นพอดีบ่แต่แต่ชูรสหั่นยายน้อยจะใส่แค่นั้นเด้อค่ะเพราะว่ายายน้อย ยายน้อยจะบ่ได้ใส่หลายชูรสหั่น แต่ว่าเกลือนี่บ่แน่อาจจะได้ใส่เพิ่มใส่ส่ำนี้อาจจะบ่พอ นี่ค่ะ เนื้อหั่นใส่เนื้อส่วนสะโพกเนาะค่ะเนาะก็สีแดงๆงามๆแบบนี้เลย นี่ค่ะเขาคั้นไป คั้นไปเสร็จแล้ว เฮาคั้นเอาคั้นคั้นดนได้ค่ะเป็นชั่วโมงพู้นได้เป็นสี่สิบนาทีพู้นได้ นั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวใส่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวจะเราจะล้างเราล้างน้ำไว้แล้วเราก็จะเอามาใส่ นี่ค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็คั้น คั้นไปเรื่อยๆเป็นสูตรโบราณจ้ะเพราะว่า ยายน้อยจะ ยายน้อยจะบอกบ่ได้ว่าโอ้อัน ใส่หมูเท่านั้นโลเท่านี้โล ใส่เกลือเท่านั้นขีดเท่านี้เท่านี้กำเท่านั้นกำยายน้อยจะบอกยายน้อยจะบ่ได้สั่งบ่ได้บ่ได้นั้นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ สูตรยายน้อยนี่เป็นสูตรโบราณแท้ๆยายน้อยก็จะแบบตวงแบบกะเอา กะเอาเข้าใจบอกคำว่ากะเอาเนาะภาษาอีสานเพิ่นฮ้องกะเอา เฮาก็กะปริมาณเบิ่งว่าเฮาใส่ส่ำใดเว้าง่ายๆความชำนาญมาซั่นเถอะไป เฮาจะใส่ความชำนาญที่เฮาเคยเฮ็ดประจำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะรู้ว่าเฮาจะใส่ส่ำใดมันจะพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะยายน้อยก็จะมาคั้นคั้นคั้นแบบนี้แหละ คั้นส้มนี่บ่ได้มันคั้นธรรมดาเด้อ คั้นคักอหลีได้ซัวสิอันได้ออกมาเป็นส้ม นี่ค่ะ เฮาก็นวดไป เรื่อยๆคือเฮานวดแป้งนี่แหละ พอนั้นเสร็จแล้วแล้วเฮาก็มันได้ที่ได้นะแล้วเฮาก็ ปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นแล้วเฮาก็มาห่อใบตองงามๆปกติบางคนเพิ่นก็สิใส่อันหนังหลายเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ยายน้อยก็บ่ได้ใส่หนังหลายแล้วยายน้อยก็ใส่ส่ำนี้ แซ่บๆเลย คั้นไปเรื่อยๆ พอนั้นเสร็จแล้วก็ นั้นเสร็จแล้วจั่งค่อยมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งตอนที่ยายน้อยคั้นแล้วเนาะ มาเบิ่งตอนที่ยายน้อยคั้นแล้วแล้วยายน้อยห่อแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วจั่งมาเบิ่งกันเด้อ เฮาก็จะคั้นไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเฮาจะคั้นไปเรื่อยๆจ้ะ คั้นไปจนกว่าเฮาสิแน่ใจว่าเพิ่นโอเคพู้นแหละแต่ว่าเกลือนี่หันให้อัน ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องกันคั่วก่อนเด้อ เกลือหันบางทีหันเพิ่นเอาเกลือมา มันจะเป็นเกลือเพิ่นเอามาขายเพิ่นสิบ่ได้คั่วเพิ่นสิบ่ได้ผ่านนั่นการอบเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาขึ้นมาจากนาจากนาเกลือแล้วเพิ่นก็กอกถุงมาขายเลยหั้นนะ มันก็สิอันนั้น พี่น้อยผ่อนเสียงโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อน เสียงโทรศัพท์ก็อีกเครื่องหนึ่งมันรบกวน คั้นไปเรื่อยๆอย่างซี่ล่ะค่ะ เพราะมันคั้นธรรมดาได้ค่ะคั้นส้มหันส่วนสิได้ออกมาเป็นส้ม คันเฮาคั้นบ่ได้หันก็บ่เป็นได้เฮาคั้นบ่ได้ก็เน่า เฮาคั้นบ่ได้เพิ่นก็สิเน่าจ้ะ กามขึ้นเลยนะ <laughs> ยายน้อยขายของได้แต่ยังเป็นอย่างยายน้อยจังอ้วนยายน้อยก็บ่เข้าใจ อ้วนออกอ้วนออก อ้วนน้ำน้ำบ่กินน้ำหลายหลาย แต่แซ่บบ่ ว้าว รับรองออกมาแซ่บ รับรองออกมาแซ่บๆเลยจ้า ห้องยายน้อยข้างหลังก็หกเลยเด้อ ธรรมดาแล้วเราอยู่ในเมืองในนาเนาะอยากหกอยากเฮือเด้อ หกแน่ เราก็จะคั่นไปแบบนี้แหละจ้ะคั่นไปเรื่อยๆคั่นไปจนกว่าเราสิแน่ใจพุ่นละ แต่ให้เรื่องเค็มมันบ่เค็มดอกนี่ยายน้อยนี่คั่นในคั่นไปนี่ยในมือยายน้อยยายน้อยจะรู้เลย บางคนเพิ่นอัน เห็นเพิ่นอยู่เฮ็ดอยู่ในคลิปอยู่ใน YouTube เพิ่นนั่น <coughs> ใส่เกลือนิดเดียวเนาะ ยายน้อยก็ข้องใจอยู่ว่า ใส่เกลือนิดเดียวมันคืออันมันคือได้ฮะนะ ยายน้อยบ่พอเด้อนี่ยายน้อยจะใส่อีกเด้อนี่เกลือนี่เห็นบ่ ยายน้อยจะใส่แบบนี้เลย นี่ค่ะ ถ้ามันได้นี่เราคั้นในมือเราสิฮู้เลย มันสิสู้มือเราเลยแหละ แต่ถ้าเราคั้นไปนี่มันสิรู้สึกมันมันสิมันสิแบบเหลวๆเอะแหละอยู่นี่สิบ่ได้ แต่ถ้าเราคั้นไปถ้ามันได้เนี่ยมันสิสู้มือเราตึ๊บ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 มันสิเหนียวตึ๊บขึ้นมาเลย นั่นก็คือหมายความว่าเพิ่นไปโอเคละ เพราะนั้นเสร็จแล้วเราก็มาซีมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ คั้นส้มหมูบ่แม่นคั้นธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยซั่วสิได้กิน ซั่วสิได้ขายฮะ ขายห่อละยี่สิบบาทก็อย่าว่าอันอย่าว่าแพงเด้อพู้นน่ะ ซั่วสิได้กินหันคั้นเป็นบ่ต่ำกว่าสี่สิบนาทีได้คั้นอยู่แบบนี้ฮะ ซั่นเพิ่นสิว่าคั้นส้มบ่ คั้นคักคือหยังนี่ เฮาคั้นไปมันสิได้ในมือเฮามันสิแบบ เฮาสิฮู้ในมือเฮาเลยมันสิเหนียวตึ๊บเลย สิเหนียวติดมือเฮาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยก็แม่นโอเคแหละ เนี่ย จังใดเดี๋ยวนั้นซิเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตอนที่ยายน้อยอันอันนั้นแล้วเด้อ ตอนที่ยายน้อยคั้นแล้วยายน้อยห่อ มาจ้าทีนี้หลังจากที่เฮาคั้นแล้วแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วเนาะค่ะเนาะทีนี้เฮาก็จะมาห่อจ้ะเดี๋ยวยายน้อยจะพามาห่อ มาห่อไอ้งามๆให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะได้จักก้อนบ่ฮู้นะยายน้อยก็บ่ทันได้นับเทื่อ ยายยายน้อยจะพามาห่อจ้ะ มาห่องามๆนำยายน้อยเลย ตอนห่อนี่จะบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ เพราะว่าเราจะใส่ถุงมือบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นสิบ่อั่น เวลานั้นมันสิเกะกะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราก็จะมาห่อ อันนี้หั่นไส้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไส้ข้างในเพิ่นนี่จ้ะ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ ถ้าเราบ่ใส่ถ้าเราบ่ใส่แบบนี้หั่นสิบ่งามจ้ะ ออกมาเพิ่นสิบ่งามนี่ค่ะ กล้องก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะเพราะว่ายายน้อยก็ตั้งกล้องมันก็สิไกลมันบ่มีผู้ถ่ายให้จ้ะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอนั้นเสร็จแล้วเราก็ขยับมือ แล้วก็กดลงเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ นี่ค่ะข้างนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะ แล้วก็บีบบีบบีบเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเข้าแบบ เข้ารูปเข้าร่างเพิ่นนี่จ้า หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งามเลย นี่ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะนะ อันที่หนึ่งจ้า เดี๋ยวอันที่สอง ถ้าสมมุติตองเฮาเพิ่นนั้นน้อยหลายเฮาก็จะใส่ ใส่นั่นแด้เนี่ยนี่จ้ะเฮาก็จะมาพับ ใส่ตัวนี้หั่นจะเป็นรองสั้นรองข้างในนี่เพิ่นสิงามเวลาเฮาห่อออกมาเพิ่นสิงามจ้ะ ตองนี่ก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะเสร็จไปแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะหมุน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 พอหมุนเสร็จเฮาก็เอาเหลี่ยมเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็หาเบิ่งว่าเหลี่ยมบ่อนใดเพิ่นเหลี่ยมเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเหลี่ยมเพิ่นงามแล้วก็โอเค ถ้าบ่เท่ากันเฮาก็ นั่นเข้าไป กดมุมนี้เข้าไปแล้วก็แล้วก็ดันมุมนี้ออกมา พอได้เสร็จแล้วเฮาก็บีบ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 มุมเพิ่นให้เพิ่นเข้า ให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางเพิ่นแล้วพับลงมา นี่ค่ะอ่าแบบนี้เลย ห่อส้มหมูจ้านี่ค่ะ ออกมาก็สิงามแบบนี้ เวลาตองเขาก็สิคุ้ยเนาะค่ะเนาะคุ้ยหัวคุ้ยหางแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เขาจะคุ้ยหัวคุ้ยหางแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้เขาก็ จะลองตรงกลางนิดนึงนี่จ้ะเขาก็จะลองแบบนี้นิดนึง ค่ะลองก็ได้บ่ลองก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราต้องการเนาะค่ะเนาะ ต้องการแบบใดเขาก็ใส่ไปเลยนี่ค่ะ อันนี้ไส้ในเพิ่นค่ะ ไส้ในเพิ่นก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ พี่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งซาๆเนาะนี่จ้ะ นี่ค่ะ ตอนห่อนี่จะบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าใส่ถุงมือนี่จะบ่ได้เพิ่นจะติดเนาะ เขาก็ใส่ถุงมือแต่ตอนเขาคั้น มือแม่ค้าก็บ่งามเด้อมือแม่ค้าก็ได้ ก็ได้ประมาณนี้แหละ รักษาความสะอาดสันได้กระดำคือเก่าแนวเฮา เฮ็ดอยู่บ่เซาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บตรงนี้ค่ะก็กดเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็บีบ บีบมุมเพิ่นนี่บีบเข้ามา ปุ๊บนี่มันก็สิงามออกมาแบบนี้ พอนั้นเสร็จแต่มันโผล่ปุ๊บเราก็จิกเข้าไป นี่ค่ะ วิธีห่อแหนม นี่ค่ะ งามๆแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวจะห่อให้เบิ่งให้อีกห่อหนึ่ง เอาอีกห่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะอีกห่อหนึ่งเราจังหยุดคลิปนี่ค่ะเวลาไปตอกเขาก็คุ้ยหัวคุ้ยท้ายแบบนี้เลย เขาก็คุ้ยไปแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะใส่อีกสั้นหนึ่งเขาก็ใส่เข้าไปแบบนี้ฮะ เสร็จแล้วเขาก็พับ ตัวไส้ตัวตัวที่จะงามก็คือเป็นไส้ตัวนี้จ้ะ เป็นงามเวลาเขาห่อออกมาแล้วมันจะงามบ่น้อยเด้อค่ะใหญ่ห่อใหญ่ ยายน้อยห่อแล้วยายน้อยขายห่อละยี่สิบบาท นี่ค่ะ ปุ๊บแล้วเขาก็พัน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 แล้วเขาก็หาเหลี่ยม เขาหาเหลี่ยมเขาหาเหลี่ยมที่มันงามมาแหละเนี่ยแล้วเขาก็ กดกดเข้าไป กดเข้าไปให้มันงาม
အေးဟာတန်ရောက်ပြောပြောမယ်တန်ရောက်ပြောပြောတယ်ပြောတယ်
ข้างห้องก็จะคุยกัน
တော့ဘာလာနော်
โอ้ห่อนี่ใหญ่ขนาด เขาก็บีบบีบบีบนะคะเนาะ
အေးအဲ့ဒီတိုင်း တော့
บีบให้เพิ่นเข้ามุม นี่จ้ะกด งามแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยายน้อยห่อให้เบิ่งก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วเสร็จทีนี้ยายน้อยก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพอยายน้อยอันห่อเสร็จแล้วจะค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ งามๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้า ห่อแหนมเฮางามบ่งามบ่เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะตอนสรุปสุดท้ายจ้ะเดี๋ยวยายน้อยห่อก่อนเด้อมันสิดุนเกินไป ใกล้สิเสร็จแล้วจ้าใกล้สิเสร็จแล้ว มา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 เบิ่งนำกันอีกตอนท้าย นี่ค่ะเนาะใส่อย่างซี่แล้วเราก็ม้วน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  นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็บีบให้มัน แน่นให้มันเข้าที่เข้าทาง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ใบตองเราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะวิธีใส่ใบตองก็พับเข้า พับส้นเข้าแล้วก็พัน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 คือเราม้วนเสื้อนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็หมุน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 ให้เพิ่นแน่นค่ะ เอาหมุนให้เพิ่นแน่นเสร็จแล้วก็ กดตรงนี้ลง แล้วก็กดตรงนี้เข้า บีบบีบบีบนะคะเนาะบีบให้เพิ่นแน่น เสร็จแล้วก็พับเข้ามาจ้ะ นี่ค่ะ ข้างนี้ก็คือกันค่ะนี่ค่ะ ข้างนี้ก็เขาก็บีบเข้าบีบเข้าปุ๊บ นี่ซี่เขาก็กดเข้า นะคะ แป๊บเดียวก็ห่อห่อข้าวต้มแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะออกมา ใกล้สิเสร็จแล้วแหนมหมูเฮาแซ่บๆเลย แซ่บๆอันใหญ่น้อยเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อหลังห้างพาราไดซ์จ้า หลังห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์ ห้าสิบห้า ยายน้อยก็เว้าห้าสิบสามตลอดยายน้อยก็เว้าผิด <laughs> เพราะว่าเป็นอย่างยายน้อยจังเว้าอันสับสนเพราะว่าอันยายน้อยหันอยู่ห้าสิบสาม วันนี้หันยายน้อยไปขายของหันอยู่หลังห้างพาราไดซ์ หลังห้างพาราไดซ์มันห้าสิบห้าเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เราก็พันพันพัน เพราะว่าในมันตรงนี้หันเป็นอย่างเขาจะค่อยใส่ใส่ให้มันงาม เวลาห่อห่อออกมามันสิแน่นแบบนี้ค่ะมันสิแน่น ถ้าเฮาบ่ถ้าเฮาบ่ใส่ในแบบนี้หันเพิ่นสิบ่แน่นแบบนี้พอเวลามันนั่นมาแล้วมันก็สิเหี่ยวเข้าคือเดี๋ยวก็เฮาห่อข้าวต้ม แต่เฮาห่อเฮาห่อส้มนี่เฮาเป็นอย่างเฮาจังให้เฮาจังใส่ไส้มันเพิ่นจะใส่ให้มันให้มัน ให้มันคงคงแบบว่าคงคงอยู่หั่นนะแบบว่าบ่บ่ให้มัน บ่ให้มันเหี่ยวหั่นนะ บ่ให้มันเหี่ยว คันสมมุติว่าเฮาบ่ใส่นะมันก็สิ มันก็สิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบบีบบีบไปเพิ่นแน่นแล้วก็พับเข้ามา นี่ค่ะ ให้เพิ่นแบบว่าบ่ให้เพิ่นอัน บ่ให้เพิ่นเหี่ยว เวลาเราห่อไปสองมือสามมือเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้เพิ่นสิบ่เหี่ยว เหลืออีกสองห่อจ้ะ เหลืออีกสองห่อสุดท้าย เวลาเราใส่ใบตองเราก็ใส่ข้วยหัวข้วยท้ายแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่หัวข้วยหัวข้วยท้าย เวลานั้นเสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้เพิ่น ใส่ไส้เพิ่นก็แล้วแต่เราสิพับแล้วพับเราก็กะเอา ก็กะเอาเนี่ยเราก็พับ นี่ค่ะ พอพับเสร็จ เราก็กะเอาอะ พับจังซี่ก็ได้ พับแล้วเราก็กดให้เพิ่นนิ่ม เสร็จแล้วเราก็หมูมาใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็พันเข้าไป ที่แรกยายน้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ ยายน้อยเฮ็ดบ่เป็นแต่ยายน้อยเป็นคนสนใจแบบว่า ยายน้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดยายน้อยก็ไปนั่งเบิ่ง ไปนั่งเบิ่งไปนั่งพิจารณาว่าอัน เป็นหยังเพิ่นจังห่องามหั้นนะ เป็นหยังเพิ่นจังห่องามเพิ่นเฮ็ดจังใดเฮาก็ไปเบิ่งเฮาก็ไปสนใจ พอเฮาเบิ่งเฮาสนใจแล้วเฮาก็เป็นค่ะ เฮาก็เป็น มันบ่ได้ยากเลย เฮาเบิ่งหั้นมันมันก็คือว่ายาก แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นแล้วเฮามันก็บ่ยากนะคะ กดให้มันแน่นเนาะค่ะเนาะกดให้มันแน่นเสร็จแล้วพับเข้ามา อันใดมันบ่งามอันใดมันพูเฮาก็พับเข้าไป พับเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มัด มื้อนี้หั่นยายน้อยห่อยาว ถ้าเฮาสิห่อให้สั้นกว่านี้เฮาก็พับในเพิ่นให้มันสั้นมันก็สิสั้น มื้อนี้หั่นห่อยาวมื้อนี้หั่นห่อออกยาว เหลือห่อสุดท้ายจ้ะห่อสุดท้าย เหลือห่อสุดท้ายแล้วสิเสร็จแล้ว เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยาวแล้วก็บ่ได้เด้ เอฟ ซี เพิ่นสิรำคาญ ตรงก็ถ้ามันน้อยมันแคบแล้วมันก็บ่ได้จ้ะมันต้องให้มัน ได้ช่วงมัน นี่ค่ะให้มันได้ช่วงมันแบบนี้ อันใดมันน้อยเขาก็เอาไว้ข้างในเนาะค่ะเนาะอันใดมันน้อยเขาก็เอาไว้ด้านใน นี่จ้ะ ทีนี้เขาก็มาพับเป็นไส้เพิ่นค่ะพับปึ๊บ เราอยากได้ เราอยากได้ห่อส้มห่อสั้นสั้นอ้วนๆเขาก็พับอันนี้เพิ่นสั้นนี่เขาก็พับอันนี้เพิ่นน้อยๆแบบนี้เพิ่นก็สิอ้วน แต่เราเราอยากได้ห่อมันยาวเขาก็พับอันนี้เพิ่นยาว มันตูนี้มันสิเป็นตูในมันมันสิค้ำมันสิค้ำเวลาเราพับเวลาเราพับส้นนี่มันสิอ่ามันตูในนี่สิค้ำไว้ทำให้สั้นหรือทำให้ยาวเราก็กะเอากะเอาตูในนี่ เราก็กะตัวในนี่เนาะค่ะเนาะนี่ เสร็จแล้วเราก็ หักเพิ่นให้เพิ่นนิ่ม นะห่อสุดท้ายแล้วค่ะนี่จ้ะ เราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ม้วนเข้ามา นี่ค่ะ ม้วนเข้ามาแบบนี้เราก็กดให้มันงาม เสร็จนะคะเนาะ ห่อสุดท้ายแล้วจ้า สวยไหมสวยไหมห่อสุดท้ายเฮามันจะสวยไหมเนี่ยนะ ย่านมันบ่สวยเด้นะปึ๊บปึ๊บเนี่ยปึ๊บ กดกดบีบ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 หักคอเพิ่นเข้ามา ข้างนี้ก็คือกัน ข้างนี้ก็บีบ กดปึ๊บ หักคอเพิ่นเข้ามา งามบ่งามเด้กะย่ามันนะอย่าให้มันงามเป๊ะมันกูอันมันก็บ่เป๊ะเด้ มันก็บ่เป๊ะ ก็บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ โอเคนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้าเนี่ยหมูเฮา นี่แหละยายน้อยก็พามาเบิ่ง คันผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้เป็นก็ อยากมาเบิ่งยายน้อยเฮ็ดก็มาเบิ่งเด้อยายน้อยก็บ่มีหยังสอนมากมายดอกยายน้อยก็สอนได้ส่ำนี้แหละ งามงามได้จากห่อบูบ่ฮู้คือกันบ่ทันได้นับเทื่อ นี่จ้าแหนมหมูเฮาเสร็จแล้วจ้า แหนมหมูงามๆเลยค่ะ ไปไปเสร็จแล้วเด้อบัดนี้หั่นเอาไปเก็บไว้ขายพรุ่งนี้จ้า บ๊ายบายขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พุทธสุคู่สุคุณเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยขายห่อละยี่สิบบาทแซ่บรับรองเลยค่ะขายดีค่ะ ขายดีลูกค้ากินแล้วลูกค้าติด ลูกค้ากินแล้วจะซื้อซ้ำทุกครั้งเลยเพราะว่ายายน้อยคั้นเนี่ยยายน้อยคั้นแบบเป็นสูตรโบราณเลยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยคั้นเป็นสูตรโบราณแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมาตั้งแต่ยังน้อยมายายน้อยก็จำมาตลอดจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า